ขอเวลาทุกคนอีกสักครู่หนึ่งนะครับสำหรับใครนะครับที่สนใจหา ไอ ดี พร้อมเล่นนะครับป้ายเหลืองหรือว่า ไอ ดี ตัวสวยๆนะครับขอแนะนำร้านนะครับ Sato Shop เลยนะครับจะมีทั้งด้าน ไอ ดี ไก่ป้ายเหลืองนะครับ ไอ ดี ป้ายเหลืองสวยๆก็คือจะมีตัวเทพๆด้วยนะครับแล้วก็จะเป็น ไอ ดี ป้ายเหลืองพร้อมเล่นนะครับวิธีการใช้บริการนะครับให้ทุกคนนะครับสมัครอ่า password อีเมลก่อนนะครับสำหรับคนที่ยังไม่มีส่วนใครที่มีก็กรอกเข้าไปได้เลยนะครับวิธีการสมัครง่ายมากเลยนะครับเป็น part บนนะครับแล้วก็อันนี้เป็น part ล่างอันนี้ก็คือยืนยัน part ล่างนะครับอันนี้ก็จะเป็น PIN หกตัวนะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับสมัครเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะครับก็กดเข้าสู่ระบบไปได้เลยนะครับก็สามารถที่จะเลือกนะครับหา ไอ ดี สวยๆได้เลยนะครับอย่างอันนี้นะครับ ไอ ดี ป้ายเหลืองโคตรสวยนะครับก็นี่เลยนี่นะครับก็จะมีรายละเอียดบอกไว้นะครับว่าจะมีจำนวนกี่ชิ้นกี่ชิ้นราคาเท่าไหร่นะครับหลังจากที่ทุกคนนะครับเลือกอะไรเสร็จสิ้นแล้วนะครับถ้าต้องการสนใจที่จะสั่งซื้อนะครับก็ให้เติมเงินนะครับเข้าเว็บไปนะครับวิธีการเติมนะครับก็เติมได้หลากหลายรูปแบบนะครับไม่ว่าจะเป็นอั่งเปานะครับหรือว่าจะโอนผ่านสลิปก็ทำได้นะครับรายละเอียดก็ตามขั้นตอนที่เขาได้สอนไว้เลยนะครับใครนะครับที่สนใจนะครับร้าน Sato Shop นะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ใต้ description นะครับไปเลือกซื้อกันได้เลยนะครับผมสวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กันในเกม LINE Rangers นะครับอยู่กันในช่อง Nueng GTC คลิปนี้นะครับก็กลับมาแล้วนะครับคิดถึงทุกคนมากๆเลยนะก็ห่างหายกันไปเรียกได้ว่าเกือบเป็นอาทิตย์นะจริงๆผมคิดว่านานกว่านั้นนะแต่เข้ามาในหลังบ้านนะครับของ YouTube ก็อ่ะเฮ้ยประกาศว่าเราสามารถทำลงคลิปได้ตามปกติแล้วนะครับก็ที่ผมหายไปนะครับเนื่องจากทำผิดกฎเนาะอ่าทำผิดกฎก็เลย ไม่สามารถอัปโหลดคลิปไม่สามารถทำอะไรกับช่องได้เลยนะครับได้แค่ดูข้อมูลเฉยๆนะก็เห็นว่าเอ้ยขึ้นกลับมาอัปโหลดคลิปได้แล้วนะครับทำอะไรได้เหมือนเดิมแล้วนะครับก็เดี๋ยวรายละเอียดเดี๋ยวไว้เจอกันใน stream วันนี้นะครับเดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังนะครับว่าเกิดจากอะไรนะก็ห่างหายกันไปนะครับเออห่างหายกันไปก็มาอัปเดต ไอ ดี หน่อยนะครับวันนี้วันที่หนึ่งนะฮะเออวันที่หนึ่งนะครับเป็น ไอ ดี หลักของผมนะคือผมมาเปิดไปหกร้อย ruby นะทีนี้นะเห็นสองตัวซ้ายมือนะผมได้แล้วนะ ไอ ดี หลัก <laughs> ลูเดียสกับฟิตนะฮะอ่ะก็ถือว่าในความโชคร้ายนะมีความโชคดีนะครับ หลังจากที่ผมเนี่ยไม่ได้อัพคลิปลงนะก็ช่วงปลายปลายมีนามันช่วงวันเกิดผมวันเกิดผมวันที่ยี่สิบห้ามีนาเนาะทุกคนก็ไปฉลองที่กบินบุรีนะครับไปหาแฟนเนาะก็ไปกินหมูกระทะกันนะครับก็เลยไปอยู่ที่นั่นนะครับแล้วมันมีช่วงปัญหาช่วงวันเกิดผมอะพอดีนะครับเออช่วงวันเกิดผมพอดีเลยมีปัญหาก็ไม่ได้อัพคลิปมาเลยนะครับจนมันเนี่ยเอ้ยขึ้นมาสามารถอัพคลิปได้แล้วก็ต้องขอบคุณจริงๆนะครับเพราะว่าผมอะติดละนะครับพอเราห่างหายไปเรารู้สึกคิดถึงนะไม่ได้ stream ไม่ได้ลงคลิปนะครับก็ระหว่างที่ห่างหายไปเนี่ยผมเปิดไปเล่นๆนะเดี๋ยวจะแปะรูปไปให้ดู เปิดไปหกร้อย ruby นะครับได้ลูเดียสกับฟิตมานะไม่ได้ใช้ตัวกาชานะครับแล้วส่วนบราวมายากลเนี่ยเดี๋ยวผมจะลงคลิปไว้ให้นะครับว่า ผมได้มาได้ไงนะเดี๋ยวลงไว้ให้ปราวมายากลนะครับ ไอ ดี หลักก็ได้ แล้วที่เซอร์ไพรส์นะที่มีคนถามผมว่าเอ้ย คลิปเปิดหาอุปกรณ์ไมค์ไปไหนนะครับนั่นแหละต้นต้นเหตุนะต้นเหตุนะอ่านี่ผมได้ไมโครโฟนนะครับสิบปีมาเพียงแค่สองร้อย ruby เท่านั้นนะฮะเดี๋ยวผมลองทำการเช็คดูก่อนว่าผมสามารถลงได้หรือเปล่านะกลัวจะมีปัญหาอีกนะเนี่ย เดี๋ยวมาเจอกันใน stream แล้วกันเนาะเนี่ย ไม่สิบปีนะครับเปิดแค่สองร้อย ruby เท่านั้นเองนะครับบอกเลยก็ถือว่ามาอัปเดตนะครับมาพูดคุยนะครับคลิปนี้ไม่ได้มีอะไรมากเลยนะครับแล้วก็วันเนี้ยวันที่หนึ่งนะครับกิจกรรมที่หลายๆคนเนี่ยตั้งตารอกันนะครับเพราะว่าตั้งแต่ต้นมีนาเนี่ยเราสะสมค้อนกันมา สี่ร้อย ห้าร้อย ค้อนนะแบบผมว่าถ้าเก็บได้เยอะห้าร้อย up นะครับเออเก็บเล่นทุกวันเล่นภารกิจทุกวันเนาะเราสะสมค้อนกันมาเพื่ออะไรนะครับเพื่อวันนี้แหละนะครับวันที่สรุปผลออกนะครับก็ผมอ่ะ ไม่ได้มาเช็คก่อนว่าทำคลิปได้ก็เลยเปิดไปทุก ไอ ดี เลยนะฮะแต่ก็จะมาสรุปให้นะครับทุก ไอ ดี นะครับผมได้ดาวตกสี่ลุงนะครับอย่างละหนึ่งอันนะครับยกเว้น ไอ ดี หลัก ไอ ดี หลักเนี่ยได้ลูกบาศก์สี่ลุงเนี่ย สองอันนะครับเออลูกบาศก์สี่ลุงคืออะไรครับลูกบาศก์สี่ลุงก็คือเราจะได้ของที่มันพิเศษมากขึ้นนะครับเนี่ยลูกบาศก์สี่ลุงอันเนี่ยคือเราจะได้ของรางวัลพิเศษแล้วเราจะไม่ได้ซ้ำกันอ่างงไหมถ้าเราได้ลูกบาศก์สี่ลุงเนี่ยมันจะได้ไม่ได้ซ้ำกันเนาะเออก็คือเป็นของรางวัลที่มันพิเศษ มีทั้งหมดสามอันดับของรางวัลใหญ่อันดับสี่คือกบม่วงนะครับแต่ทุกคนรู้ไหมนะครับว่าเกมเนี่ยเขากวนยังไงนะฮะกวนตรงที่เขาเอาดาวรุ้งเนี่ยทำเป็นกบ hyper แล้วทุก ไอ ดี ผมอ่ะเฮ้ย ได้ดาวรุ้งอ่ะด้วยความนะครับที่เราเห็นเป็นดาวรุ้งอ่ะสิ่งที่ผมคิดเว้ยหนึ่ง สอง สามอันดับหนึ่ง สอง สามใช่ปะแล้วปรากฏมา ไอ้ลูกบาศก์รุ้งออกกบ hyper มาเฉยเลยผมตกใจเลยลูกบาศก์รุ้งกบ hyper ได้ไงวะเออแบบมันต้องกบเก้าดาวใช่ไหมเออแต่ก็ อ่ะถือว่าเกมกวนมากนะครับแล้วเพื่อนผมเนี่ยสไปซ์เนี่ยทักมาเลยเฮ้ยหนึ่งหนึ่งลูกบาศก์เอาเปิดมากบม่วงเรียบร้อยเลยนะครับเพราะว่าเพราะว่าเพื่อนผมมาขาดกบเก้าดาวหนึ่งตัวนะครับจะไปปั้นนาฬิกาปลุกเก้าดาวแม็กใช่ปะแล้วเปิดมาได้กบม่วงกวนจริงๆเลยนะฮะเรียบร้อยนะครับแต่ ไอ ดี หลักผมโชคดีมากเลยเฮ้ยผมไม่รู้เป็นไรนะ รอบเนี้ย ไอ ดี หลักผมมาจัดไมค์สองร้อยนะครับเปิดหกร้อย ruby ได้คู่เทพเดือนนี้นะครับแล้วกิจกรรมดาวตกได้กบเก้าดาวหนึ่งตัวครับถึงจะไม่ได้ หนึ่งพัน ruby ไม่เป็นไรนะครับแต่ผมได้กบเก้าดาวฟรีหนึ่งตัวนะครับถือว่าหายากนะถ้าไม่นับแจกอ่ะเออกบเก้าดาวถ้าเราไม่มีดวงเราเปิดไม่ได้นะฮะได้มาฟรีหนึ่งตัว ไอ ดี หลักนะฮะบอกได้เลยนะครับว่า ไอ ดี ไอ ดี หลักผมเนี่ยมาจัดว่ะมีนานะหลังจากผ่านวันเกิดผมนี่มาจริงก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับข่าวสารนะฮะที่ผมหายไปไหนนะฮะเดี๋ยวเรื่องรายละเอียดผมไม่อยากลงเยอะเดี๋ยวมีปัญหาไว้เจอกันใน stream วันนี้นะครับช่วงดึกๆเย็นๆนะก็คลิปนี้มาพูดคุยนะครับมาอัปเดตนะฮะแล้วก็อัปเดตทีม ไอ ดี หลักให้ดูนะครับมี ไอ ดี อื่นด้วยนะครับจริงๆมีคอนเทนต์อื่นเนี่ยรอทำตามมาเพราะผมคาดการณ์ว่าผมอาจจะทำคลิปได้ช่วงกลางๆมีนาเลยอ่ะเพราะว่าผมเห็นระยะเวลาการถูกอันเนี้ยเนาะแต่ก็ลงได้ก่อนก็ดีนะก็เดี๋ยวไว้เจอกัน stream วันนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ